หมิวกับพี่หมิวก็เลยมองสินค้าพวกนี้อาจจะไม่ใช่ภาชนะที่ใช้ในร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปแต่หมิวมองว่าสินค้าพวกนี้มันเป็น object
อ๋อ
เรามองว่าเป็น object เราไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาไปใส่รดน้ำดำหัวแต่ว่ามันก็อาจจะเห็นพวกนี้ไปอยู่ในร้านค็อกเทลหรือว่าร้านอะไรที่คนรุ่นใหม่เขาเดินเข้าไปใช้บริการ
อืม อ๋อ สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับท่านผู้ชมนึกภาพขันเงินขันทองออกไหมฮะแต่ตอนนี้มากกว่าสีแล้วหลากหลายมากและอยู่ในมือของ generation ที่ 3 ที่พร้อมจะไปต่อในระดับโลกกันเลยนะครับคุณสาริศา ตั้งสุขสว่างพร Co-founder ของแบรนด์ Suchai Craft ใน BTimes ครับสวัสดีครับคุณหมิวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับพอเวลาเราพูดถึงเครื่องใช้อลูมิเนียมเนี่ยนะฮะนี่คือสิ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นภาพจำเรามาตลอดแต่ภาพจำของเรามันน่าจะเป็นสีนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่
โอ
ค่ะอันนี้คือเป็นรุ่นที่ตั้งแต่รุ่นอากงทำเป็นเครื่องใช้อลูมิเนียมลายไทยนะที่เราอาจจะเห็นในร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆมันก็ค่อนข้างจะดูเฉยๆโบราณโบราณหน่อยเป็นพวกปิ่นโตเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังเป็นสีเงินแล้วก็เราก็เห็นอยู่ในร้านที่เราใช้ในวัดในวาทั่วไปนั่นแหละใช่ใช่
้ อ่า ใช่ คุณตา ครับ อันนั้นคือภาพจำของเราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นภาพชอบจำกับเป็นแบบโบราณโบราณแบบนั้น
อ๋อ จนกระทั่งถึงวันนี้เราได้พบกับ generation ที่ 3 แล้วนะฮะอ่ะคุยกันนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย50 ปีแล้วใช่ไหมครับสำหรับธุรกิจนี้
ใช่ค่ะใช่ก็คือตั้งแต่รุ่นอากงแล้วก็รุ่นคุณพ่อคือหมิวเป็นรุ่นหลานอากงก็คือมาจากจีนก็คือตอนนั้นมีสงครามเนาะเขาก็อากงก็เดินทางมาแล้วก็เป็นลูกจ้างก่อนแล้วก็ค่อยๆทำโรงงานเริ่มตั้งแต่ต้นเลยก่อนที่จะมาเป็นของเครื่องใช้แบบนี้
ครับ อืม เออ ครับ
คืออากงอ่ะก็คือทำเกี่ยวกับอลูมิเนียมแต่ว่าเป็นสินค้าอื่นๆเป็นช้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆจับพลัดจับผลูมาทำเป็นอลูมิเนียมลายไทยใช่
อ่า อ๋อ อ๋อ ครับ ธุรกิจจากรุ่นอากงจนถึงรุ่นคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
พออากงอ่ะเขาพอเริ่ม process เขามีคนก็เหมือนสนใจแล้วมันก็ขายดีคือพอมารุ่นคุณพ่อเขาก็ยังเหมือนก็
ครับ
work hard อยู่ก็ยังทำเพราะว่ามันของมันต้องการคนต้องการเยอะแต่พอมารุ่นหมิวเนี่ยเหมือนของพวกเนี้ย
อืม ครับ อืม
คนก็เริ่มเหมือนไม่ค่อยจะใช้แล้วคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะใช้
อ๋อ เหรอ
รวมถึง คุณบัญชาจะเคยเห็นว่าถ้าเกิดในตามพวกร้านอ่ะมันจะมีพวกพลาสติกที่ล้อ
ฮะ ใช่ใช่
แล้วก็พ่น
เออเออผมเคยเห็นเออเออนั่นเออ
คนประมาณนั้นคนก็เริ่มอาจจะไปใช้แบบนั้นเพราะมันถูก
อ๋อ
ค่ะก็อาจจะมีของพวกนี้ที่มันมาตีตลาดมากขึ้นก็ยอดก็น้อยลง
ครับ ทำไมไม่คิดว่าเราจะไปทำภาชนะแบบอื่นแต่ว่าเอาของที่ตั้งแต่สมัยอากงคุณพ่อมาต่อยอดกันครับ
คือเหมียวยังคิดว่าลายไทยอันเนี้ยมันยังเป็นจุดแข็ง จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่โรงงานเหมียวแต่ว่าอาจจะมีโรงงานอื่นที่ทำแบบเดียวกันมันก็ถือว่าเป็นจุดแข็งเพราะว่า
อ่า
ไอ้พวกเทคนิคพวกนี้ค่ะมันยังเป็นคนช่างฝีมือในการแกะโม
ครับ อืม
ซึ่งลายพวกนี้มันจะแกะบนเหล็กกล้ามันจะมีลายที่เป็นตัวผู้และเป็นตัวเมียแล้วก็คือเวลาปั๊มอ่ะมันก็ต้องประจบกันได้สนิท
ครับ เออ
ซึ่งช่างเนี่ยคือเขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่เอาลายไทยที่เป็นลายดั้งเดิมลายกระหนกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เอามาคลี่คลายหรือว่าเอามา เปลี่ยนรูปแบบใหม่
เปลี่ยนรูปแบบมา
แต่ว่าภาพรวมเรามองมันยังมีความเป็นไทยแล้วก็มีความอ่อนช้อยอยู่
อา เออ ครับอ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นการใช้คนแรงงานเนี่ยในการปั๊ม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 
อ๋อ
คือก็อาจจะเห็นได้ว่าเนี่ยปั๊มเนี่ยคือขันใบหนึ่งอะเราก็ต้องใช้วิธีการหมุนหมุนหมุนปั๊มเพื่อให้มันจบด้วยกันใบหนึ่ง
อา ฮะ อา
เหมือนมันจะไม่ใช่การใช้เครื่องจักรทั้งหมดแต่ว่ามันก็คือเหมือนเป็น
อะฮะ
semi อะค่ะทั้งคนที่การปั๊มเนี่ยเขาก็ต้องมี
ครับอืม อืม
skill ในการปั๊มแล้วให้มันจบลายด้วยสวยงามด้วย
โอ้ผมพอจะนึกออกแล้วก็คือว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นโรงงานขนาดใหญ่
ค่ะ ใช่ ปั๊มปุ๊บออกปั๊บออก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 ใช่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 ถูก
ปั๊มปุ๊บออกปอกปอกมาเล่น volume เลยนะฮะรายละเอียดไม่มี แต่ว่าอันนี้คือรายละเอียดกว่าจะครบรอบขันใบหนึ่งเนี่ยฝีมือคน
ใช่ ก็ ใช่ค่ะ
โอ
คนในการปั๊มแล้วก็ช่างฝีมือในการแกะ
้ ฮะ อื
อย่างอันเนี้ย
มอา
อย่างอันเนี้ยก็จะเหมือนเป็นลายดอกบัวใช่ไหมคะถ้าเกิดมองภาพรวมมันจะเป็นดอกบัวแต่ว่าจริงๆมันก็คือเอาลายกระหนกมาแล้วก็เอามาเชื่อมลายกันแล้วก็แล้วเวลาปั๊มเนี่ยมันก็ต้องปั๊มให้มันก็ต้องเชื่อมให้มัน
ครับ โอ้
smooth แล้วก็เป็นนี่เป็น
สมุดอืม ไร้รอยต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นชิ้นเดียวกัน
ใช่เหมือนเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ
โอ้โฮไม่ใช่งานจะพูดว่าไงอะคือหลายคนอาจจะว่าเป็น mass production เพราะมันเป็นเรื่องภาชนะ
ใช่ใช่เขาใช่
แต่ว่าความจริงแล้วมันแทบจะไม่ใช่เลยนะครับ
แต่จริงๆใช่มันก็
อื
ใช่มันทำ
ม อือฮึ
หลายองค์ประกอบอยู่ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงจุดนี้อะไรครับที่ทำให้คุณหมิวตัดสินใจเลยครับว่าวันนี้จะต่อยอดแล้วแต่ว่ามันต้องมีความแตกต่างอา
โอเคก็คือตัวด้วยตัวหมิวกับหมิวอะทำอันนี้ก็คือเริ่มมากับพี่สาวของหมิวใช่ไหมคะซึ่งหมิวกับพี่อะทุกก็คือสองคนนี้เรียนจบเกี่ยวกับศิลปะมา
ครับ อ๋อ
คือเราก็เลยเอาจุดแข็งของเราเนี่ยเอามาใช้กับผลิตภัณฑ์คิดว่าเราจะทำยังไงว่าเอ้ยเหมือนยอดเราอะที่ทำมาจากรุ่นอากงแล้วคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยใช้แต่ว่าเราอะจะมองสินค้าแบบเนี้ยให้คนรุ่นใหม่อะเหมือนอยากจะใช้ยังไงแบบเราก็เลยหมิวกับพี่หมิวก็เลยมองสินค้าพวกนี้อาจจะไม่ใช่ภาชนะที่ใช้ในร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปแต่หมิวมองว่าสินค้าพวกนี้มันเป็น object
อ๋อ
เรามองว่าเป็น object เราไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาไปใส่รดน้ำดำหัวแต่ว่ามันก็อาจจะเห็นพวกนี้ไปอยู่ในร้านค็อกเทลหรือว่าร้านอะไรที่คนรุ่นใหม่เขาเดินเข้าไปใช้บริการ
อืม อ๋อ ให้มันเป็นอะไรก็ได้
ใช่มองใช่ใช่
วัตถุที่มองจับต้องได้ แล้วทำให้การทำงานหรือฟังก์ชันเนี่ยมันมากกว่าภาพจำ
มันมากขึ้นถูกใช่ถูกค่ะ
โอ้นี่คือโจทย์ยากมากเลยนะครับอันนี้คือวิธีคิดของเราเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือวิธี
ทีนี้พอโจทย์ตรงนี้เราตีกันออกแล้วเนี่ยเราทำยังไงต่อครับ
ก็คือก่อนอื่นเนี่ยคือเรามันก็จะมีเรื่องสีเนาะที่เราอะยังเห็นแล้วเราอยากเห็นความแตกต่างของสีมันอะว่าเฮ้ย ทำไมเราถึงไม่ใส่สีทำไมเรายังเห็นแค่สีเงินกับสีทอง
เออ เออ
พอเหมือนคอลเลกชันแรกที่กับหมิวกับพี่สาวเริ่มทำอะก็คือเป็นสีเป็นพาสออกให้เป็นพาสเทลมากขึ้น
ครับ พาสเทลโอ้
เหมือนเวลาคนเห็นเขาก็จะแบบคนมาดูเขาเขาไม่เคยเห็นสีพวกนี้มาก่อนเลยแล้วก็
อะฮะ
รวมถึงการจับคู่สีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของที่บ้าน
อา
เราก็เริ่มแบบมีการใช้เทคโนโลยีทำให้คุณภาพของสินค้าเนี่ยมันคงทนมากขึ้นแล้วก็ไม่ลอกไม่ดำรวมถึงสามารถใส่อาหารได้โดยปลอดภัยพอ
อืม อืม อืม
พอเริ่มทำคอลเลกชันแรกอ่ะก็มี
อืม
feedback จากลูกค้าว่าเขาอยากได้สีนู้นสีนี้เหมือนลูกค้าก็เหมือนเป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยให้เราทำงานด้วยเราก็โอเคถ้าเกิดลูกค้าอยากได้สีอื่นเราก็
อ่า
develop สีอื่นขึ้นมาด้วยก็ค่อยๆ
ครับ
develop พร้อมๆกับลูกค้า
สีที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะทำไมแรกๆถึงเลือกพาสเทลแล้วปรากฏว่าก็เริ่มพัฒนาสีขึ้นมาต่อครับ
ที่หมิวเลือกสีประเภทเนี้ยคือหมิวว่าเหมือนมองเหมือนหมิวกับพี่หมิวว่ามองว่าสีพวกนี้จริงๆเวลามันอยู่กันเยอะๆพอเวลาหมิวชุบสีออกมาแล้ววางรวมกันอ่ะมันเหมือนอัญมณี
อืม อ่า อ๋อ
มันจะเหมือนพลอยมันจะมี reflect อะไรบางอย่างของอลูมิเนียมออกมาแล้วหมิวรู้สึกว่ามันมองแล้วเวลาคนมองแล้วมันอาจจะไม่เคยเห็นในท้องตลาดด้วย
อ่า เออ ครับถ้าจะเทียบกันนะระหว่างปัญหาในช่วงที่ผ่านมาคือเราตั้งแบรนด์ขึ้นมากลับไปเทียบตั้งแต่สมัยตอนที่นู่นอากงเริ่มทำเลยนะฮะมันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ คือ production โรงงานก็ยังผลิตเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าความต่างคือหมิวเมื่ออ๋อด้วยอากงกับคุณพ่อเนี่ยก็คือขายเป็น
ครับ
B2B แต่ว่าด้วยพอหมิวมาด้วยของมันใหม่หมิวก็ต้องเดินเข้าไปหาลูกค้าเองแล้วก็ฟัง
อ๋อ เออ อ๋อ
feedback จากลูกค้าอะไรเงี้ยคือซึ่งหมิวกับที่บ้านอ่ะปกติก็คือแทบจะไม่เคยเจอแบบ
อือฮึ
end consumer เลยแล้วพอมาขายเราก็มันก็มีมุมมองอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยมุมมองอะไรใหม่ๆก็ทำให้อันนี้คือความต่างที่เราก็อาจจะต้องเรียนรู้
ลูกค้าเลย โอ้โห อืม อืม ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเราไม่เคยเจอลูกค้าปลายทางใช้เลย
ค่ะ ค่ะ
สินค้าเราตอนนี้ก็คือเปิดหูเปิดตาใหม่ด้วยใส่สีสันเข้าไปอีกต่างหากนะครับเราใช้วิธีการทำตลาดยังไงครับ
ตอนแรกหมูก็เริ่มจากการออกบูธค่ะแต่ว่าด้วยเวลาลูกค้าติดต่อมาเราก็มีช่องการติดต่อไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับอืม
Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็มีเว็บไซต์ค่ะก็คือก็ยังใช้3แพลตฟอร์มนี้อยู่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเน้นออกบูธแล้วก็วางขาย
อืม อ๋อ
Modern Trade ค่ะค่ะกำลังจะวางขายที่แบบพวกตามห้าง
อ๋อ ตามห้างขึ้นด้วยก็พยายามที่จะขยายช่องทางมากขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าการตอบรับของลูกค้าผู้บริโภคคนปัจจุบันโดยเฉพาะเจนใหม่ๆรับได้
ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะรับได้
แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดความเข้าใจไปแล้วโอ้ฮะโอ้พอถึงจุดนี้ก็เลยนึกถึงเนี่ยอย่างสมมติจีนนี่ก็มีกำลังการผลิตเยอะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เรารู้กันดีเขาก็แหมเลียนแบบได้เก่งอะนะฮะ
ค่ะ
ถึงตรงนี้เนี่ยเราเคยคิดกลัวบ้างไหมหรือคิดว่าสิ่งที่เราคิดต่างอย่างเงี้ยมันทำให้ธุรกิจเราไปต่อได้ในรุ่นที่3
ก็ถ้าเกิดเป็นจีนอ่ะมันเขาหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเขาก็มานานแล้วนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เรายังเห็นความต่างอยู่เพราะว่าจีนอ่ะคือเขายังทำ
อืม ก็มานานแล้ว
mass production คือเขาทำสามารถทำถาดอลูมิเนียมเรียบๆแล้วปั๊มเยอะๆขายราคาถูกได้แต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราจริงๆก็คือลายไทย
ครับ อืม อื
ใช่มันก็ยังทำให้เราอยู่มาถึงจนทุกวันนี้ได้ค่ะจริงๆอ่ะในประเทศไทยคนแกะลายแบบนี้ได้อ่ะมีน้อยมากๆ
ม ครับ เออ โอ้
มากๆแทบจะ
เหรอ
คือ
โอ้
แทบจะแบบหนูก็ไม่แน่ใจว่า
จะมีสักกี่คน
ยังจะมีอีกหรือจะมีสักกี่คนที่แกะได้ค่ะ
โอ้ครับฮะฮะมันแสดงว่ารู้ตัวเลยใครทำลายนี้
ก็คิดใช่ใช่ใช่
รู้ชื่อเลยโอ้โห
เพราะว่าน้อยขนาดนั้นน้อยขนาดแบบหลักหน่วยน้อยขนาดหลักหน่วย
น้อยขนาดนั้นเลย หลักหน่วยเลย ถึงตรงนี้เรารู้สึกว่ายังไงฮะมาได้ถูกทางเป็นไปตามที่เราคิดไหม
หมิวว่าเพิ่งทำมา4-5 ปีอะคือจริงๆหมิวค่อยๆ develop สินค้ามากับพี่สาวใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยจากแค่ย้อมสีก็คือมีการเปลี่ยนมีการเสริมพวก
อ่าฮะ
element อะไรต่างๆหรือว่าทำเป็น charm
อืม อืม
คือพอหลังจากเนี้ยคือก็หมิวจะเอา pattern พวกเนี้ย
ครับ
อาจจะไปใส่อยู่ในงานศิลปะ หมิวก็ค่อนข้างจะ transform พวกลายพวกนี้ให้มันไกลๆอาจจะไม่ใช่เป็นรูปของภาชนะแหละแต่เป็นรูปของงานศิลปะ
อา อ๋อ
เป็นรูปของ object หรือว่า
เออ
เอาลวดลายอะไปทำ
อา
คือ core product ก็คือ
อา
ลายไทยกับอลูมิเนียมใช่ไหมคะแต่อาจจะ
ลายไทย อะฮะ
transform เป็นสินค้าอื่นๆใช่
อืม โอ้กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นนั้นอืม
ใช่ก็ใช่ใช่ก็คือกำลังทำอยู่ก็อาจจะออกมาได้เห็นเร็วๆนี้ค่ะ
อา อาจจะคล้ายๆว่าเป็นของตกแต่ง
ประมาณนั้นหรือว่าเป็นกระจกหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นของใช้ที่ไม่เกี่ยวกับใช้ในครัวเรือนเลย
อา อ๋อ อ๋อแตกลายของความเป็นภาชนะออกไปเป็นอย่างอื่นเลยเพราะว่า
ค่ะ ใช่ถูกต้องแต่ว่ายังคงความเป็นอลูมิเนียมกับลายไทยอยู่
อันนี้คือหัวใจสำคัญ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าตลาดของศิลปะหรือตลาดตกแต่งภายในหรือตลาดพวกของที่ระลึกเนี่ย
ค่ะ
คุณวิวก็มองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันมีการเติบโตของตลาดนี้เยอะด้วย
มีก็มีลูกค้าหรือว่าของชำร่วยอะไรต่างๆหรือ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นหรือเอาอลูมิเนียมลายไทยทำเป็นเจกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หมูก็จะแตกลายเป็น
เออ โอ้ อา
ของพวกนั้น
ฮะถ้าถัดจากนี้ไประยะไกลกันเลยครับ Suchai Craft แล้วก็พร้อมกับที่จะแตกลายผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยเนี่ยตั้งเป้าไหมครับจะก้าวไปถึงตรงไหนจะเป็นแบรนด์แบบไหนระดับไหนยังไง
คือเหมือนว่าอยากให้ลูกค้ามอง
อืม
Suchai Craft แบบเป็นสินค้าอลูมิเนียมลายไทยแต่อาจจะไม่ใช่เครื่องใช้ภาชนะลายไทย
ครับ อ๋อ
อาจจะมองว่าเอ้ยจุดแข็งของแบรนด์เนี้ยเขาคือลายกับอลูมิเนียมแต่ว่าสิ่งที่จุดแข็งอย่างหนึ่งคือด้วยโรงงานเหมียวเป็นทั้งต้นน้ำปลายน้ำเวลาลูกค้าเขาอยากได้อะไรหรือว่าเขามีไอเดียใหม่ๆอ่ะคือเขาก็สามารถเดินเข้ามาคุยแล้วก็เราก็พัฒนาสินค้าไปด้วยกันอย่างนี้ด้วยใช่คือก็ค่อนข้างอยากจะให้เป็น
อ๋อ อ๋อ อือฮึ
ที่ที่สามารถ customize ให้กับลูกค้าได้ด้วย
แน่นอนครับหลายคนอยากทำอย่างนี้เหมือนกันฮะคุณหมิว ที่บ้านอาจจะไม่มี เรียกว่าอะไรฮะต้นทุนมาก่อนนะฮะหรือความเข้าใจจบอะไรต่างๆมาเนี่ยนะแต่จากบทบาทแล้วก็ประสบการณ์ที่เราทำ
อืม อืม ค่ะ
เราอยากจะบอกใครไหมครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยจริงๆมันมีโอกาสอยู่เสมอฮะ
ใช่ธุรกิจมองว่ามันมีโอกาสแต่ว่าก่อนอื่นอ่ะก่อนที่จะมองถึงโอกาสเรามามองจุดแข็งตัวเองก่อนว่าจุดแข็งเราคืออะไรอย่างที่หมิวกับพี่สาวหมิวมองว่าจุดแข็งของหมิวอะคือเราจบสายอาร์ตมาเราก็เอาจุดแข็งนั้นอ่ะ
อ่า ครับ
มาทำยังไงให้มันสามารถแบบเพิ่มมูลค่าได้
อ่าฮะ
คือหมิวไม่ได้หมิวจบ art มาแต่หมิวไม่ได้มานั่งแบบขายขายขายเน้น volume เน้น volume เพราะหมิวทำไม่เป็นหมิวพูดตรงๆแต่ว่าหมิวจะทำยังไงให้มันเพิ่มมูลค่านั่นคือจุดแข็งของหมิวและพี่สาว
อ๋องั้นจุดแข็งของเราคือการเพิ่มมูลค่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนแค่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติคนที่เขาก็ต้องรู้จุดแข็งตัวเองก่อนที่จะมาทำสินค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
แต่ว่า อืมสำรวจจุดแข็งให้เจอก่อนนะฮะและถ้าจุดแข็งนั้นเพิ่มมูลค่าได้
ใช่ใช่ ค่ะก็ทำเลย
ทำเลย